ครับ สวัสดีครับ ผม ไอทีเกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play นะครับ วันนี้ผมมา เล่น ในจุดที่ต้องมาฆ่าเมียนะฮะว่าวิธีผ่านจะต้องทำยังไง ในการผ่านที่โหดร้ายในโหมด Madhouse นะฮะ คือสิ่งที่ต้องมีนะฮะ ที่ขาดไม่ได้คือต้องมีขวาน ก็มีปืนนะครับผม เราจะลืม First Aid นะฮะ First Aid เราจะมีให้แค่ 3 ขวดเท่านั้นนะครับ ขวดข้างล่างที่เรา หยิบมาแล้วก็มีข้างบนอีก 2 ขวดนะครับผม เก็บกระสุนปืนไปด้วยนะฮะ กระสุนปืนมีอยู่จุดตามคลิปนี้เลยครับ เก็บไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ เราตายกันตายได้ ตอนแรกๆเนี่ยเราควรที่จะ ถือปืนก่อนหรือจะถือขวานก่อนก็ได้ขึ้นอยู่ที่ ผู้เล่นต้องการนะฮะ ของผมนี่ ใช้ขวานก่อนเลยนะฮะ อันนี้ผมก็เริ่มขึ้นแล้วก็ลง ผมมาที่ประตูแรกนี้ก่อนเลยครับ ผมมาเพื่ออะไรนะฮะ คอยดูนะครับ ผมรอให้ประตูปิดแล้วก็รอให้มีอามาใช้เลื่อยฟันที่ตรงประตูนะฮะ แล้วผมก็จะหาวิธีจัดการตอนที่มีอากำลังเข้ามาเนี่ยผมฟันไป 2-3 ทีฮะ แล้วผมกด L1 กับ R2 รัวๆพร้อมกัน เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีอามาทำร้ายเรา แล้วก็หาวิธีวิ่ง โอ้โหวิ่งโดนนิดหน่อย ไม่เป็นไรยังไม่ตาย เรามาเข้ามาประตูนี้นะฮะ
Everyone is relying on me.
เราก็ รอฟันตรงนี้ต่อ นะ เช่นเคยฮะพอฟันตรงนี้ต่อ ฟันประมาณ 2-3 ที แล้วกด L1 กับ R2 รัวๆพร้อมกัน กดรัวๆเลยฮะ ถีบเสร็จแล้วเรารีบวิ่งเลยหันแล้วรีบวิ่งไปเข้าประตูนี้นะฮะ แล้วเราก็วิ่งมาถึงจุดนี้นะครับ ผมก็รอเวลาให้มีอามาฟันตรงนี้นะฮะ พอมีอาเริ่มฟันเสร็จปั๊บไม้เริ่มร่วงนะฮะ เราก็รีบจัดการนะครับ เราจะเห็นตำแหน่งตรงนี้นะฮะ พอไม้ร่วงเรารีบจัดการเลยฟันบ่อยๆฟันรัวๆ ฟันรัวๆเช่นเคยครับ กด L1 กับ R2 รัวๆพร้อมกันนะ กดรัวๆไปเลย เราจะถีบมีอาได้แล้วเราก็รีบหันหลังกลับไป เพื่อมาเปิดประตูนี้ รีบออกมาครับ รีบปิดเลยครับ มีอาออกมาไม่ได้ เราก็ใช้วิธีเดิมครับ ใช้วิธีเดิมในการฟันนะฮะ พอไม้ร่วงปุ๊บรีบฟันเลยครับ เช่นเคยครับ กด L1 กับ R2 รัวๆครับ กดรัวๆ กดรัวๆพีเสร็จปั๊บ เรารีบออกไปเลยตรงจุดนี้เราก็รีบเอาปืนมาใช้นะฮะ ถ้าใครถนัดยิงหัวก็ยิงไปเลยนะครับผม ของผมนี่อาจจะไม่โดนหัว แล้วผมก็จะวิ่งหลบอย่างเดียวอะไรทีเนี้ย วิ่งหลบแล้วก็ยิงนะฮะ
The core must be destroyed.
ตรงนี้ค่อนข้างโหดร้ายหน่อยนะครับ โหมด Madhouse นี้ค่อนข้างจะยาก เราต้องใช้สมาธิในการเล่น ด้วยนะฮะ
It's up to me.
โอ้โหมาว่าชิดเพ่งเลยอุ้ย ตั้งหลักไม่ทันเลย มันจะมาทางไหนอ่ะโอ้นั่นนู่นมานู่นละ ถ้าถนัดยิงหัวก็ถนัด ถนัดยิงหัวนะยิงหัวไปเลย
No choice.
เห็นแล้ว เกือบโดนเกือบโดน กระสุนไม่ได้รีโหลดด้วย
The core must be.
เห็นแล้วครับ วิธีผมนี่ดูแปลกๆมาหน่อยนะ มาต้องใช้ขวานก่อน ผมไม่ค่อยเก่งเลยไง อ้าวหมดแล้วครับ กระสุนหมดพอดีโอ้โหจบไปจนได้ ยังมีเหลืออีกตั้ง2ขวดยังไม่ได้ใช้นะครับผมก็ใช้เลยแล้วกัน ปาบนะ ยังไงก็ไม่ตายครับ <laughs> รอดครับ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ ผมลองแล้วมันคิดว่าใช้งานได้จริงแล้วก็เรายังมีขวานนะครับเพราะว่าเอาขวานไว้สู้กับมันตรงบริเวณจุดนี้นะครับสมมติมีอาร์มันออกมาจากนี้ไปนะเอาไม่ทันละโดนต่อยซะก่อน ปางโอ้โหจบเลย พอออกจากประตูไปผมจะยืนอยู่ฝั่ง ซ้ายมือ ติดกับประตู เพื่อรอที่มีอาออกมาแล้วก็ จามมันเลย แค่นั้นเองนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมีเพียงแค่เท่านี้นะครับก็ไงก็คนไหนที่ได้รับชมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ